เฮ้ยพี่น้อง สวัสดีจ้า ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ลงจากรถยังบุลูกชาย ยังบ่ลง ยังบ่ฮู้เมือ พาชมก่อน พาชมก่อนเจ้าของ ติ๊งติ๊งติ๊ง โอ้ แคทกะสิมานอนเล่นอยู่ในนี่ละมื้อนี้ เย็นมาก เย็นร่มรื่นมาก แทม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  มืดมิด มืดตึ๊บ <coughs> อ้าว ประตูปิดเองบัดนี้ แม่แม่มืดนำแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะไปตามหาตัวคุณปู่กับคุณย่า พากันไปใส่ หมาเห็นเจ้านายมากอะ เห่าหอนอยู่ ดีใจหลาย เจ้าของมา เราเครียดกัน ไข่ออกตุ่ม โอ้ มาพอดี ปู่กับย่า มาแต่ไส เอาไปออก
ปล่อยมัน ปล่อยมัน อย่าตาย
ไปเอาควายออกว่า นั่นไปปล่อย
ปล่อย เอา เอา จ้าเอ๋ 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 จำได้บ่ จำได้บ่ จำได้อยู่บ่ ฮะ จ้าเอ๋ มา หาแคทมา ไปดิ ไปดิ พุ่นนะ โอ้ย โอ้ย อีหมาน้อย อีหมาน้อย ไป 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 ไปดิ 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 ไข่ออกตุ่มพี่น้องเอ้ย เต็มตัวอยู่ ไป มา ติ๊ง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  โอ้ยจำได้บ่ มา หาแคท เออ
อย่าขับเร็วแล้วกันเพราะมันจะ
โอ้ หัว หัวมาหน่อย ติ๊ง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 
โอ้ย ของพี่
เออ
ว่าโกโก้ของหนูไข่ดาว ของพี่โรสแน่
แต่ เออ
คุณปล่อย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 อย่านั่นเดี๋ยวมันนอน
โอ้โอ้โอ้มันจะตก มันจะตก อย่าตัน
แม่พี่คำฟ้าก็จะให้ขนมเหรอ ไม่รู้ว่า
จึงลิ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 งอะดิงอะดิงอะดิงลิง
เอาลองดูกระต่ายได้ไง
ถ่ายให้หน่อย จับดีๆนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นหรือเปล่า
เห็น 4 นาทีแล้วนี่
เอา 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 เอา
จะ อ่ะกรีดอ่ะกรีดกรีดอ่ะกรีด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 
เอาเอาเอามาเดี๋ยว เอาตึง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  เอาไปให้
กินขนมปี๊บแล้วถ้ากินขนมปี๊บก็ออกมา เปิดได้เลยประตู
ทิ้งได้ยัง ทิ้งได้ยัง ทิ้งได้ยัง
ไปอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำแล้ว
ไอ้พ่อ หนูได้ secret
กินด้วยกัน กินไหมขนมปี๊บ ขนมปี๊บ
ได้ secret
ไปหาเสื้อผ้าอาบน้ำก่อน เฮ้ยสวัสดีจ้า ไอ้ไข่ไม่มาบ่ ไข่ดาว พรุ่งนี้ <laughs> วันนี้หยุดก็เลยพากันมานอนอยู่นี่ ฮะ พรุ่งนี้เหรอ โอ้ยไม่ได้ยิน
อะไรนะ โอ้มาจากไหน
กรุงเทพ มาจากสมุทรปราการยิงมานี่เลย101อำเภอเมือง บอกไอ้ไข่ไปม่วนอาหาร เฮ้ยเด้
เอาเลออกมาด้วย อ๋อ ถามหรือยังเรื่องผู้บอกให้ถามน่ะ
เดิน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 
<laughs>
เดิน เดินโอ้
หัวกับออกเสียงอะเด้อเดี๋ยวนี้
เออยิ้มง่ายค่ะ ปุ๊กเอาได้หัน
นาบูดเลยอีกละ
เนี่ย
นาบูดอีกละ มาบ่หอนที่นั้น
หัวตะนอน
เอาอีจริงเอาอย่างมาอีกแล้วป่ะ
กระต่าย
โอ
มากระต่าย
้
กระต่ายมาทางไหนอีก
กระต่ายน้องนิ่ง
ของหนู
บัว
เอาคือพามันขี่ตากแดดมันก็มาตายบ่
ว่าเอามาเลี้ยง
บอ
มาเลี้ยง
เห็นไหมขนมปี๊ดน่ะ
เอาไปปล่อยลงน้ำพุงน่ะ
โอ้ยอยู่บ้านเอามานี่อันนี้น่ะ ก็วางอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงของน้องน่ะแหม ตรงโซฟาของน้องน่ะตะกร้าผ้าน้องน่ะแหม
ก็สิบี
ยังบ่ตื่นอยู่เจ้าแต่แม่ก็ยังนอนหา ทุ่มเนาะหมู่เมื่อ
แต่ว่าสิโทรมาหาเจ้าอยู่เมื่อคืนเราบ่มีหมู่คุย
โอ้ตี 3ผมงานอยู่
ว้า
บ่หลับเลย
เฮ้ย
ตั้งแต่ลงไล่ตั้งแต่เลิก
เฮ้ยแล้ว
เดินทางตั้งแต่ตี 1
หมอลำเลิกจนห่วยแม่มานอนตี 5
บ่
แม่ก็ฟังไล่เบิ่งอยู่
แล้วเฮ็ดเจ้าอ่อนอยู่
ก็เบิ่งอยู่หั่นแหล้ว
พ่อบอกว่าจานไปดิ
อัน
ระวังน้องหงายหลังตก
พอว่าเจ้าคือบ่หลับบ่นอนก็นอนบ่หลับตั้งแต่5 ทุ่ม
เออ
ไปหาล่างมือจับกระต่าย
5 ทุ่มจะสอดแจ้งมาหลับข้าวหนึงบอกโอกไปปลุก
เออ
ปลุกอีหยัง
ตอนที่ป้อนนมมัน
ปลุกขอถุง ศูนย์ใส่บอกบอกว่าเนี่ยอันบ้านแล้วว่าเจ้าจะปลุกข่อยเด้อช่วงเช้าข่อย
อ้าว
ตื่นแล้ว
เออลุกแล้ว
บ่ได้นอน
ตรงนี้นี่
ข่อยหิวนอนว่าซั่น
เอาเบอร์
นอนบ่หลับ
ไปหาอาบน้ำแล้ว
ผมขึ้นไล่กับเบิ่งจนจบไล่คู่มือ
ปี๊ดขนมน่ะแม่เจ้าคุณขนมปี๊ดน่ะแม่ปี๊ดขนม
สำหรับพี่น้องจากคลิปนี้ก็มาอัปเดตว่ามาฮอดบ้านแล้ว
ตรงโซฟา
เดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันใหม่จ้า
ดีจ้า
มันจะเป็นโซนยังไงมันเป็นกระปี๊ดอยู่อะ